มาเบิ่งแม่บ้านเฮ็ดบักม่วงแผ่นพี่น้องเลย <coughs> นี่ครับแม่บ้าน แม่บ้านครับ <laughs> แม่บ้านผมนี่คนร้อยเอ็ดครับ <laughs> ยิ้มแป้นนี่ <laughs> อันนั้นมาอยู่อำเภอธาตุอยู่ติดฝั่งอันแม่น้ำโขงเลยเบิ่งไปเบิ่งมาบัดคือกับพี่น้องสปปลาว <laughs> ผมบ่แม่นคนพี่สสปปลาวเด้อพี่น้องเอ้ยคนไทย คนอีสาน คนร้อยเอ็ด <laughs> มาเบิ่งแม่บ้านเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ยเราเฮ็ดได้มื้อหนึ่งมันเหนื่อยหลายเด้ เก็บบักม่วงเฮ็ดไปฝากพี่น้องพี่ดอก มันเฮ็ดได้จำหน่ายเอาไว้ฝากพี่น้อง <coughs> โอ้ยเสียงเศร้าเสียงแหบเสียงแห้ง <laughs> มามาเด้อน่ะน้าสาวน้าสาว <laughs> อยู่ร้อยเอ็ด มาซอยเอื้อยเจ้าแน่นี่ <laughs> มันแม่สว่า <laughs> เอามามาพี่น้องเฮ็ดแล้วล่ะ มาเอาเด้อพี่น้องบ้านดอนทองก็ดี <laughs> บ้านมันมีหลายเพราะแจกพี่น้องเบิดบ้านเพิ่นกูบ่ได้มาเบิดบ้านดอกว่า <laughs> มันก็มาแต่ญาติพี่น้องกันนี่ละ มาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่มุกดาหารก็ดี <laughs> อาต้อยอาหยังก็ดี สารคามล่ะมาเอา หน่อไม้ก็กำลังออกเด้อครับ <coughs> ยังเช้าเสียงแหกเสียงแห้ง หน่อไม้ก็กำลังออกหน่อไม้เลี้ยงน้องหน่อไม้หวานหน่อไม้อิหยังก็ดี <laughs> ป่าบักม่วงบ่ได้ย่างไปละ เบิ่งยามใดก็ขึ้นกับอั่น พี่น้องสปปลาว <laughs> คนร้อยเอ็ดครับคนร้อยเอ็ด
มาแซวกัน
อยู่
เช้าเนาะ
อยู่อยู่ติดแม่น้ำโขงมันเลยเลยคือกัน สาวร้อยเอ็ดดอกครับบ่แม่นพี่น้องบ่แม่นสาวสปปลาวดอก